ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง ภูมิใจนำเสนอ วิทยาศาสตร์ออนไลน์ Science at Home กับรายการ วิทยาศาสตร์กับสิ่งมีชีวิต สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับรายการ วิทยาศาสตร์กับสิ่งมีชีวิต รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของโลกสิ่งมีชีวิตภายใต้กล้องจุลทรรศน์ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็ได้มาอยู่ในฐานการเรียนรู้ความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งฐานการเรียนรู้นี้นะคะ เป็นฐานการเรียนรู้ที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต ซึ่งเริ่มตั้งแต่การกำเนิดสิ่งมีชีวิต วิวัฒนาการสิ่งมีชีวิต การจำแนกหมวดหมู่ โครงสร้างของ ดี เอ็น เอ ซึ่งเป็นตัวถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม การแบ่งประเภทของความหลากหลายทางชีวภาพ สำหรับกิจกรรมที่เป็นจุดเด่นของฐานการเรียนรู้นี้ก็คือ การศึกษาลักษณะของสิ่งมีชีวิต และในวันนี้นะคะ ครูบีก็จะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้ลักษณะของสิ่งมีชีวิต ภายใต้กล้องไมโครสโคปนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูบีจะพาท่านผู้ชมไปศึกษาน้ำนะคะที่อยู่ในฐานการเรียนรู้สวนสุขภาพนั่นเองนะคะว่าน้ำตรงนั้นนะคะ จะมีลักษณะเป็นอย่างไร ถ้าเรานำไปส่องภายใต้กล้องไมโครสโคปนะคะ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะนำน้ำนะคะที่อยู่ในสระน้ำฐานการเรียนรู้นะคะสวนสุขภาพ มาใส่ใน template ไว้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะใช้กล้องไมโครสโคปนะคะ ส่องดูเพื่อหาสิ่งมีชีวิต และดูลักษณะของน้ำนะคะว่ามีสิ่งเจือปนอะไรไหม เมื่อเราส่องภายใต้กล้องไมโครสโคปนะคะ เราก็จะเจอลักษณะดังวิดีโอที่เราเห็นปรากฏบนหน้าจอโน้ตบุ๊กนะคะ และในวันนี้นะคะ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป และใน อี พี ต่อไปนั้นครูบีจะพาท่านผู้ชมไปศึกษาอะไรนั้น สามารถติดตามได้ในเพจ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปางได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ